ฮะ
เออ กูลืมได้ไง
นี่เลยอู้
อืมแย่แย่แย่
ฮ่าฮ่า เขาว่าโฟจะอยากไปให้หมดเลยไป ได้ยินเสียงผึ้ง อู้ ไม่ดีไม่ดีไม่ดี ปีนเขาปีนเขา อู้ เจออะไรวะเนี่ย โถนึกว่าอะไรพี่ <laughs> อะไรของมันวะ บุ้ม อืม อืม ไม่โดนว่าลูกซองอืม อ่ะยอม เห็นเสียงมันยิงดังๆปังเงี้ยความจริงเก็บเสียงเหมือนกันนะ เจ๋งดี โอเค อ่ะอ่ะมานี่เอาหน่อย ไอ้ ดึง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  เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงอะไร หมีจ้าหมี
เออ
ไหนวะอ๋อเกมรี่มอดเหรอ
Assassin's Creed เจอสักที
เป็นอะไรอ่ะ
ใช่
เขียนไว้ว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้ อ่าเปิดไปแล้วไปเจอ ตอนแรกกูต้องการอยากเล่นพวกแบบ
อืม
ที่เกี่ยวกับ Assassin อะไรพวกนี้เว้ย เพิ่มแล้วอยู่ดีไปเจอ Assassin's Creed เฉยเลยตายเต็ม
<laughs> ไอ้พวกโง่ เดี๋ยวพวกมึงก็จะตาย เอ้าอีกครั้ง เตรียมครับ
แฮร์รี่
ฮ่าฮ่าฮ่า
โอไทย
เลือดเย็นกว่าที่คิดครับผม แต่ว่ามันจะโดนระเบิดเปล่า มานี่ดิ อ้าวไม่เป็นไรถือว่าได้ เข้าเรื่องดีกว่าหาเซบอล
Sabal, I'm past the bridge.
North of you is Utkarsh, Pagan's model village for life under his thumb. But it's all propaganda. We have Golden Path there.
โดนด้วย เว้ย
Nobody knows the North better than that cell. I need you to check in on them.
อ่ะเรียบร้อยเอาเฉยเลยเว้ย
ไม่เหลือสามอ่ะ
ขอข้ามไปตรงนั้นเลยแล้วกันนะจะได้เสียเวลา ในที่สุดเราก็มาถึง จะเข้าไปได้ง่ายๆไหมเนี่ย เอาได้เว้ย เฮ้ย เปิดต้อนรับหน่อยก็ได้ Meet the Rebel อืม โอ้สวัสดีครับ ฮัลโหล โอ้ย ร้อนเว้ยวันนี้
They're waiting for you downstairs.
เฮ้ย อืม ห้องลับใต้ดิน อะไรเอ่ย นี่มันโปสเตอร์ที่ฉีก
Ajay,
อืม
thank you for reuniting us with the Golden Path in the south.
ไอเคแก
Tell Amita and Sabal we are ready to fight.
ไม่มีปัญหา
They have targets picked.
อืม เฮ้ย
No!
Mm, good. Well, I like it. Is this apartment? And look at you. A lovely couple. What a lovely home. Very salt of the earth. You know, I was told that if I ever wanted to experience the hospitality of Utkarsh, I had to visit Piranhas. Oh, we questioned everyone, too. And everyone said the exact same thing. They are the friendliest. They will talk to anyone. To anyone. I said to everyone, they said. Hmm. Well, they were so emphatic that I decided I had to see it for myself.
He's cute. You see, I, uh, wanted to warn you.
Warn us, sir?
Yes. Now, I'm not sure if you've heard, but it's come to my attention that there are some very disreputable people around. And I'm concerned that these people, these terrorists, they might take advantage of your hospitality and ruin your wonderful reputation. And we wouldn't want that to happen.
No, sir.
No. Well, would you allow me to protect you? To ensure your reputation? Please, yes, King. Your wish is my command. I'm so glad we could agree on this. Well, I won't take up any more of your time. Uh, this should only take a moment. And they say I've lost touch with my subjects.
หืมอะไรใครเฮ้ยเดี๋ยว เอาอีกเหี้ย ไอ้
No! They'll kill you! I'm getting paid.
มาเจอกูหน่อยซัด
Sabal, I found Pagan. I'm chasing him down.
What? Are you sure?
I'm positive.
You can do this, brother.
หืมมึงตาย เอ้าเพแกนนั่นอยู่เหรอ ชิบหายละ เฮ้ย ขวาง เดี๋ยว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 คิวเพแกนมิน จัดให้ครับ โอ้ กดผิดกดผิด เฮ้ยค้างค้าง
Some jackass in a gyrocopter is chasing me! Get rid of him!
มึงแน่ใจเหรอ อยู่ไหน เฮ้ย อ่า
Hello, R J. Did you miss...
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
I just killed you.
No, no, you just ruined a perfectly good body double with hair loss. Asian, for Christ's sake. He was from Melbourne, I think. His only crime was being born with fabulous cheekbones. Whose picture do you think's on the money? No matter, what's done is done. I suppose next time it'll just be you and me.
อะไรวันนี้ อยู่นี่ดิ อืม เออก็จะว่าไปก็จริงแต่หน้าเหมือนกันมากเลย เฮ้ยมันเหมือนกันแทบจะเหมือนกันที่สุดเลย เอ้ยถอด อุ้ยแหลกแล้ว ไม่มีสิ้นดี อืม อืม
แคสเซิลคีปสโนว์
ขอเหอะ ขอเหอะ อืม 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 งั้นก็หมั่นไส้ มึงมึงมึงทำอะไรกับครอบครัวเพื่อนกู อืม เป็นแม่นเลยมึง จะทำไงดีวะ มึงทำกับเพื่อนกูอย่างนี้ ปั๊มหัวใจแป๊บนึง เสร็จแล้วก็ อืมต้องสุดท้ายก็เผาเอ้า ต้องเผาฮะ ไงดีวะ เอาให้หมดเอาให้สะใจ
ใช่
อืม อืม ยัง <laughs> บินเลยเพแกน เอาไปหนุนหัวเลยเพื่อน
คุณกีตาร์
อุ้ย อะไรวะ เนี่ยผมโกรธมากเลยฮะ บ๊ายบายฮะ เจอกันคลิปหน้า ส่วนนี้ก็คงต้องปล่อยให้เพแกนมินมันนำหน้าไปหนึ่งก้าวก่อน ใครใคร ใครอยากจะ ใครอยากจะยุ่งอีกก็มา